ยายเดินมาเองได้นะคะ แต่กลับบ้านไม่ได้ ต้องไปส่ง <laughs> นอน ให้ยายนั่งดีๆก่อน อ่ะยายนั่งดีๆก่อนยายเอา อ่ะ อ่ะไป ช้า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 ๆสินอน บ้านอยู่ข้างๆกันตรงนี้นะคะ บ้านยาย